สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแก้มนะคะ ในหน่วยหนูน้อยน่ารักค่ะ คลิปที่แล้วครูแนนสอนอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ เกี่ยวกับอะไรเอ่ย มารยาทในการฟังและการพูดนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามารยาทในการฟังและการพูดเป็นอย่างไรนะคะ แต่วันนี้ครูแก้มจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการนั่งอย่างถูกวิธีค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการนั่งอย่างถูกวิธีควรนั่งยังไงค่ะ การนั่งนะคะ คือการนั่งให้ถูกกาลเทศะและสถานที่ค่ะ อย่างเช่น การนั่งพับเพียบต่อหน้าผู้ใหญ่ในเวลาที่ผู้ใหญ่พูดคุยกัน หรือว่าการนั่งพับเพียบในเวลาที่เด็กๆพูดคุยกับผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ การนั่งขัดสมาธิโดยสำรวมนะคะ ควรนั่งให้ลำตัวตรงนะคะ ไม่นั่งหลังงอนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการนั่งหลังงอเนี่ยเหมือนตัวอะไรเอ่ย เหมือนอะไรคะ เหมือนกุ้งนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ากุ้งมีลำตัวที่งอนะคะ ถ้าผู้ใหญ่บอกว่าเด็กๆไม่ควรนั่งหลังงอเหมือนกุ้งนะคะ เด็กๆควรนั่งไหมคะ นั่งไหมคะ ไม่ควรนั่งเลยนะคะ ควรนั่งให้หลังตรงนั่นเองค่ะ การที่เรานั่งหลังตรงเนี่ยจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ มีบุคลิกภาพที่ดี เด็กๆควรปฏิบัติให้ถูกต้องและถูกวิธีด้วยนะคะ ครูแก้มนะคะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆช่วยครูแก้มตอบคำถามตามรูปภาพนะคะว่า การนั่งอย่างถูกวิธีในเวลาที่เรานั่งคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยรูปภาพใดที่นั่งถูกวิธีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ภาพแรกเด็กๆดูสิคะ ในภาพนั่งถูกวิธีหรือไม่ในการนั่งคุยกับผู้ใหญ่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ภาพที่2เป็นการนั่งชันเข่า เด็กๆคิดว่าเป็นการนั่งที่ถูกวิธีหรือไม่คะ ในเวลาที่เรานั่งคุยกับผู้ใหญ่ไม่ถูกต้องเลยค่ะ เด็กๆดูสิคะ พี่ๆในภาพนั่งถูกวิธีหรือไม่ในเวลาที่เรานั่งคุยกับผู้ใหญ่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เป็นวิธีการนั่งที่ถูกต้องเลยค่ะ ภาพสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าผู้หญิงในภาพนี้นั่งถูกวิธีไหมคะ ในเวลาที่เรานั่งคุยกับผู้ใหญ่ไม่ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เพราะอะไรคะที่ในภาพนี้ถึงนั่งไม่ถูกวิธีเป็นเพราะการนั่งชันเข่าในเวลาที่คุยกับผู้ใหญ่ ดูไม่สุภาพ ไม่ถูกกาลเทศะเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ กิจกรรมที่ครูแก้มให้เด็กๆ ช่วยตอบคำถาม เด็กๆ ตอบถูกไปกี่ข้อคะ ทุกข้อเลยใช่ไหมคะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูแก้มมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ นั่นคืออะไรเอ่ย การโรยสีบนเลข 2 นั่นเอง เลข 2 อะไรคะ อาราบิกนั่นเองนะคะถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆส่งรูปมาให้ครูแก้มดูด้วยนะคะว่าสวยหรือไม่ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งรูปมานะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย